ทางด้านของคณะอนุกรรมการในการจัดการประกวดผลงานระดับจังหวัดและก็อำเภอนะครับชมรม TO BE NUMBER ONE ระดับเพชรและก็ระดับยอดเพชรส่งในการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดภูเก็ตครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นสำนักงานนะครับที่ได้มีนายประวิทย์เคียงผลพร้อมด้วยนายแสงประทีปโกมลบุตรและนายณภสินนาชัยพลอยกรรมการตัดสินนะครับการประกวดจังหวัด TO BE NUMBER ONE ระดับเพชรและยอดเพชรประจำปี 2566 ได้มีการลงพื้นที่นะครับในการติดตามผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดภูเก็ตซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายณรงค์ วุ่นซิ้วพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและก็ได้มีการฟังนะครับเรื่องของการดำเนินงานนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการนำเสนอโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดภูเก็ตในการประกวด TO BE NUMBER ONE ระดับประเทศนะครับในรอบพื้นที่ประจำปี 2566 โดยท่านผู้ว่าก็กล่าวว่า 21 ปีของการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดภูเก็ตในฐานะจังหวัดต้นแบบระดับเพชรนะครับที่จะก้าวสู่ยอดเพชรนะครับเพื่อที่จะดำเนินการตามกรอบยุทธศาสตร์หลักด้วยกันภายใต้ 4 หลักการของจังหวัดภูเก็ตก็คือการขับเคลื่อนความยั่งยืนและการขยายและพัฒนาเครือข่ายและก็แหล่งเรียนรู้ครับ